สวัสดีครับ กลิ่นอายของวันสงกรานต์ก็มาแล้ว แล้วก็เป็นปกติของผมไปแล้วนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ที่มีการสัญจรใช้รถใช้ราเยอะๆเนี่ยนะครับผม ไม่เดินทาง ทำอย่างนี้มา น่าจะ 20 ปีแล้ว นะครับ ไม่น้อยกว่า 20 ปีแล้ว มีอยู่ปีหนึ่งนะครับที่มีเหตุจำเป็นก็เดินทางสวนเข้ากรุงเทพไป ก็เรื่องงาน ก็เลย เลี่ยงไม่ได้นะครับ มีอยู่ปีเดียว แล้วนอกนั้นถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นช่วงที่ วางแผนว่าอยู่บ้านจะทำอะไรแล้ว ด้วยปกตินิสัยผม ก็ถือ สันตุถีเป็นคนสันโดษไม่ค่อยออกไปไหนนะครับ ก็นั่งคิดว่าวันนี้จะทำอะไร แล้วก็ อยู่บ้านทำงาน ดูข้อมูลแล้วก็ทำงาน บางทีก็ผล็อยหลับ อยู่หน้าจอนะครับ ผมต่อคอมพิวเตอร์ ประกอบซะแพงเลย ดูงี้นะถูกๆก็ได้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นจอ 65 นิ้ว แล้วก็เอาจอเนี่ย มากางอยู่ตรงปลายเท้าตัวเองเลยก็เอกเขนก ดูจอเลยนะครับ เวลามีถ่ายทอดเนี่ย แหม ต้องแต่งรังนะครับเตรียมโน่นเตรียมนั่นเตรียมนี่แล้วก็ คลิปนี้ จะมาพูดถึง เกมที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็เป็นเกมที่ liverpool จำเป็นต้องทำงานให้ใน UCL ก็เป็นเกมเจอกับเบนฟิก้าแหละนะครับ ถ้าผ่านเบนฟิก้าไป เราก็จะไปเจอคู่ชนะระหว่าง BRL กับพี่เสือนะครับ โดยที่ BRL เนี่ย ได้เปรียบพี่เสือมา ในเกมแรกเล่นในบ้าน ที่จริงดูจากรูปเกม ผมว่าสกอร์ 1-0 เนี่ย มันน้อยเกินไปสำหรับ BRL รูปเกมเนี่ยดูดีกว่าเยอะเลยนะครับส่วน liverpool เองเนี่ยก็ปิดจ็อบแล้วก็เก็บสกอร์ที่เป็นส่วนต่าง ที่น่าพอใจเข้ามาได้นะครับ เกมนี้ liverpool เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเราอะบุกไปชนะมา3-1โดยทั้ง3ประตูเนี่ย เราได้มาก่อน2ประตูแรกใน ช่วงครึ่งแรกนะครับ รูปเกมเนี่ยมองไม่เห็นเลยว่าเบนฟิก้าทำอะไรเราได้เลยครับ ประตูแรกมานาทีที่17จาก อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ จากลูกเตะมุมแล้วก็มีการวางตัวประกบที่สับสน กองหลังที่ปลดระวางจากพรีเมียร์ลีกไปนั่นแหละนะครับก็ประกบ ไปประกบตัวที่ ฟันไดซะนะครับแล้วก็ มีฟาวินโยมีเฮนโดนะครับ ชุลมุนอยู่นั้นแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับก็ปรากฏ อีบูไม่ดีตัวเล็กด้วยสูงประมาณสัก170ก็โดนหม่งเข้าไปเลยเรียบร้อยเลยก็ได้แอสซิสต์นะครับเจ้าโรโป แล้วก็ประตูที่2ก็เป็นมาเน่นะครับจากบอลที่คาดของเทรนต์นะครับ เปิดเร็วเลยนะครับพอ ได้บอลจาก อีบูมา พลิกเงยหน้ามองแล้วก็เปิดวางยาวไป แล้วก็เป็นดิอาสนะครับ speed พุ่งไปถึงบอลไม่เอาบอลลงเลยนะครับใช้หัวทิ่มบอลต่อมาให้มาเน่ สอดเข้าไปจบสกอร์เรียบร้อย แล้วก็เราก็มาโดนคืนจากลูกง่ายๆเลยนะครับจากลาฟา พาบอล ขึ้นมาทางฝั่งขวาแล้วก็ตบเข้ากลาง จอร์โบ บีบไม่อยู่ ตัวอันตรายมีอยู่2ตัวแค่นั้นนะครับก็ลาฟาซิลวานะครับ แล้วก็นูนเยสเรียบร้อยนะครับ พอ อีบูเนี่ยพลาด บอลมาเข้าแกกะจะดักด้วยซ้ายนะครับบอลลอดขาไปเฉยเลย ก็ไปเข้าเท้านูนเยสก็ จับหนึ่งจังหวะเกี่ยวแล้วก็ จัดการ จบสกอร์เรียบร้อย จากนั้น liverpool ก็เต้นนะครับแล้วก็โน่นนาทีที่87นะครับก็เป็น ลุยดิอาสแผงฤทธิ์นะครับจากลูก killer pass จากทะลุจากแดนกลางของเนบิกิต้า ซึ่งยกระดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็น ผู้เล่นที่ มีผลงานที่โดดเด่นจับตา เกมนี้ก็ต้องกลับมาเจอกันอีกนะครับ liverpool เองเนี่ยก็เสมอจากฝูงพรีเมียร์ลีกในเกมล่าสุดนะครับเสมอกัน 2-2 ส่วนเบนฟิก้าเองเนี่ยก็เอาชนะทีมเยือนอย่าง เบเลเนเซ่ 3-1 นะครับโดย เป็นแฮตทริกของ ดารินนูนเยสซัดแฮตทริกนาทีที่ 22 54 58 นะครับผมก็ไปดูไฮไลท์แล้ว เร็วคล่องแล้วก็เฉียบขาดนะครับ ชนะ 3-1 ตอนนี้นะครับถ้าผลงานของทางเบนฟิก้าเนี่ยก็ยังอยู่อันดับ 3 เหมือนเดิมนะครับจะเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุด แล้วก็ผลงาน เกมเยือนเนี่ยดีกว่าตอนเป็นเจ้าบ้านซะอีกนะครับสำหรับเบนฟิก้า มาดูใน 5 นัดหลังเนี่ยนะครับ เอาภาพรวมๆคร่าวๆเนี่ย liverpool เนี่ยก็ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ส่วนทางเบนฟิก้าเนี่ยนะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 หนึ่งในนั้นก็แพ้ liverpool 3-1 นะครับ แล้วก็แพ้บราก้า 3-2 ซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับมาเจอกันเนี่ย สิ่งที่จะต้อง ระมัดระวังนะครับเป็นเกมที่ผมว่าไม่น่าจะยากนะครับเล่นในบ้านแล้วก็เจอเบนฟิก้าถ้าดูทรงจากครึ่งแรกนะครับก่อนที่ liverpool จะเสียประตูเนี่ยผมว่า เบนฟิก้าดูไม่มีอะไรเลยนะครับไม่อันตราย วิธีการเล่นของเราเนี่ยจัดการกับเบนฟิก้าได้อยู่หมดเลยนะครับ แต่พอมีลูกผิดพลาดของอีบูเนี่ยจากนั้นก็อาการ ไม่นิ่งก็เกิดนะครับแล้วก็เบนฟิก้าก็ครองเกมอยู่พักใหญ่ ก่อนที่เราอ่ะจะมาได้ประตูปิดจ็อบนะครับนาทีที่ 87 จากลุยดิอาสนะครับ เกมที่ liverpool เสมอแมนซิตี้เนี่ย แท็กติกเราอ่ะเป็นรองนะครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกไม่คิดว่าเป๊ปจะมาไม้นี้ กว่าคล็อปจะปรับเกมได้อะไรได้เนี่ยก็นู่นอ่ะต้องมาเริ่มครึ่งหลังนะครับไป reset แต่ว่าก็ยังประคองเกมไปได้ ทำให้ครึ่งแรกไม่โดนยิงนำห่างไปมากนักนะครับเสมอ 2-2 ทีนี้ มาถึงตรงนี้เรามีประตูตุนอยู่แล้ว2ลูก แล้วเกมนี้เบนฟิก้าจะต้องยิงอย่างน้อย2ลูก ก็คือสกอร์ที่ห่างเรา2ลูก เพื่อที่จะเสมอก่อนแล้วก็จะต่อเวลาแต่แน่นอนว่าต่อเวลาเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่เพราะว่ามีเกมรอบรองชนะเลิศ FA คัพรออยู่นะครับซึ่งจะต้องเดินทางไปที่เวมบลีย์ แล้วก็เราก็จะไปเจอโจทย์เก่าเจอกันบ่อยๆก็เบื่อนะครับมันเหนื่อยมันเครียดดู liverpool เจอแมนซิตี้เนี่ยนะครับ อึดอัดไปหมดเลยนะครับเพราะแมนซิตี้เนี่ยพิษสงเยอะจริงๆ มันมีเกมรออยู่เกมนี้ เตะ13นะครับแล้วก็16ก็จะเป็นรอบรองเพราะฉะนั้นมันมีเวลาพักเนี่ย จริงๆมันไม่เต็ม3วันดีนะครับเพราะว่า เกมนี้ค่ำคืนที่เตะเนี่ยก็เตะตอนตี 2นะครับอาจจะได้พักผ่อนกว่าจะ ได้หลับได้นอนนะครับเพราะว่ามันต้องมี recovery ด้วย เพราะฉะนั้นนักเตะที่เล่นกับแมนซิตี้เนี่ยผมว่าหายไปหลายคนนะครับแล้วก็นักเตะที่เป็นแกนหลักในลงแน่นะครับผมคิดว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับ ชุดที่เบนฟิก้าเล่นกับเราเนี่ยก็น่าจะจัดชุดเดิมมาทั้งหมดเลยส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ แนวรับเนี่ย อาจจะจัด ชุดที่เล่นกับแมนซิตี้ แล้วก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนหรือไม่งั้นก็มีการเปลี่ยนบางตำแหน่งนะครับในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่า แนวรับเนี่ยจัดยังไงก็ได้นะครับเพราะถ้าทรง ที่ เบนฟิก้าเล่น ในช่วงแรกๆก่อนที่เราจะมาเสียประตูเนี่ยเบนฟิก้าดูแล้วไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยโอเคละผู้รักษาประตูอาริซงแน่นะครับ เทรนต์ มาติดฟันไดฟ์เจ้าร็อบโบเนี่ย ถ้าจะพักได้ไหมผมว่าพักแบ็กสองข้างได้เอาโจโกเมสเนี่ยมาเล่นได้แต่ถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยก็จัดชุดหลักก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็ให้พิจารณาว่าจะเปลี่ยนใครดูที่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมา overload นักเตะคนไหนนะครับที่วิ่งเยอะนะครับ แดนกลางเนี่ย ชุดหลัก ฟาบินโยเตียโก้เฮนโดเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า มีการเปลี่ยนแปลงจากชุดนี้แน่ น่าจะมีเปลี่ยน2ตำแหน่งนะครับ เพราะเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ ตัวที่ ลงเล่นเนี่ย มี1ใน3ตัวอยู่แน่ๆและ1ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวสำรองผมคิดว่ามีเดวิดกิต้า1ตัวนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นใครก็ได้เป็นเคอร์ติสโจนเป็นออกซ์ก็ได้นะครับคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย โมเมซาร่าก็ขอลงแน่ๆแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงรอมฎอนด้วยนะครับมันเป็นช่วงถือศีลอด เป็นมาเน่กับซาร่าเนี่ยจะต้อง ค่อนข้าง save ตัวเองพอสมควรเพราะเป็นช่วงศีลอดเนี่ยเพราะระหว่างที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็ จะไม่ให้อาหารตกลงถึงท้องไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะมีผลด้วยว่าบังเอิญเนี่ยคู่นี้มันเตะกันค่ำนะครับอาจจะมีการให้ทานอะไรเป็นพลังงานเนี่ยลงไปก่อนแล้วก็ได้ลงสนามไป แล้วก็ในเกมที่ผ่านมาเนี่ย ก็โอเคว่า โมเนี่ยเล่นเต็มเกมนะครับเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าโดย ข้อตกลงกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าโมเนี่ยน่าจะได้ลงไม่เต็มนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกเหมือนเดิมแหละนะครับ แล้วก็อาจจะมีมาเน่นะครับหรือลูดิอัสเพราะว่าลูดิอัสเนี่ยลงไปแต่ว่าลงไม่เต็มเกมนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีดิโก้โชต้าหรือเป็นเจ้าบ๊อบบี้ก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะผมดูว่าเกมนี้ rotation เยอะแน่แล้วก็เล่นไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มีการเปลี่ยนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะมีเกมรออยู่ตัวที่ดีที่สุดที่คิดว่า จะสามารถจัดได้เนี่ยก็จะจัดไปนู่นเลยไปรอบรองชนะเลิศ FA ครับนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ วิธีการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเรามีสกอร์ตุนอยู่แล้วถามว่าแพ้ได้ไหมก็แพ้ได้นะครับแต่ ไม่ควรแพ้ ที่ไม่ควรแพ้ก็คือ กองเชียร์ที่ไปดูที่สนามเนี่ยก็คงไม่ปลื้มเท่าไหร่ก็เล่นด้วยเป้าหมายที่จะชนะแหละนะครับแต่ว่าถ้าเหตุ เราทำเขาไม่ได้แล้วโดนเขา ยิงประตูก็โอเคนะครับอาจจะจบด้วยเสมอหรือ liverpool เนี่ยแพ้ได้ลูกหนึ่งนะครับเพราะถ้าแพ้2ลูกขึ้นไปส่วนต่าง มันจะต้องต่อเวลามันจะทำให้แผนทุกอย่างเนี่ยมันรวนไปหมดเลย เพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยผมมองว่า liverpool เนี่ยยังชนะได้อยู่นะครับแล้วก็ชนะแบบเบาๆขำๆก็ประมาณสัก 2-0 นะครับแล้วจากนั้นก็ได้พักตัวคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ rotation เยอะแน่คาดเดาตัวนักเตะลำบากมากนะครับแนวรับเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า จะ มีการจัดตัวเต็มไหมเพราะเกมที่จะเล่นในรอบรองเนี่ย มันก็ไม่ครบไม่เต็ม3วันดีแต่แมนซิตี้จะเสียเปรียบเรานะเพราะแมนซิตี้ไปเจอเกมยากกว่า แล้วก็ต้องเดินทางกลับมานะครับเดินทางไปสเปนเตะเสร็จก็ต้องเดินทางกลับนะครับเช็คอินขึ้นเครื่องอะไรต่างๆเนี่ย โอ้มันวุ่นวายกระหน ใครที่เคยเดินทางบ่อยๆเหมือนผมเนี่ยจะรู้ว่ามันเหนื่อยนะครับ งั้นเกมนี้เนี่ย ไม่ซีเรียสนะครับ ก็คิดว่าสกอร์ก็ชนะพอครึมๆนะครับสัก 2-0 นะครับรายละเอียดผู้เล่นเนี่ย ไม่ลงเลยดีกว่าเพราะผมมานั่งคิด จะมาแจกแจงเรื่องผู้เล่นก็กระไรอยู่นะครับเพราะเกมที่สำคัญกว่าเนี่ยที่จะไปโฟกัสก็คือเกมรอบรองชนะเลิศใน FA ครับสวัสดีครับ